สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนจากหลากหลายมุมมองนะคะ วันนี้เราจะมาคลี่คลายเรื่องราวที่กำลังดุเดือดมากๆบนโลกออนไลน์เลย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องระหว่างสสไอซ์รักชนก กับคุณกันจอมพลัง ที่จุดชนวนเริ่มต้นเนี่ยมาจากปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ครับ แต่ว่าเบื้องหลังดราม่านี้เนี่ยมันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องการเมือง เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็แนวทางการรับมือของไทยเราด้วย
จริงค่ะ คือประเด็นมันซับซ้อนกว่าแค่การโต้เถียงกันธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ
ครับ เพราะมันดันไปเชื่อมโยงกับเรื่องวิกฤตสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติเลยทีเดียว แล้วก็มีแรงกดดันที่รัฐบาลกำลังเจออยู่ด้วย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งข่าว บทสัมภาษณ์ คลิปต่างๆ แล้วก็บทวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย
เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลยนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยดีกว่าค่ะ เรื่องมันเริ่มมาจากโพสต์เดียวจริง ๆ นะคะ แต่ว่าการที่สสไอซ์เลือกแท็กชื่อคุณกันจอมพลังโดยตรงเนี่ย
ครับ อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการโยนหินถามทางหรือจุดประเด็นเลย ข้อความก็ทำนองว่าพี่กันโปรดช่วยประเทศนี้ที นายกหรือคุณธนมัตไม่ได้ยินเสียงพวกเราแล้ว อะไรแบบนี้
อืม เหมือนเป็นการดึงคนดังนอกสภา ที่คนมองว่ามี connection เนี่ย เข้ามาในสนามการเมืองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่ก็น่าสนใจนะคะ คือใช้ชื่อเสียง ใช้ภาพลักษณ์ของคุณกันเนี่ย มาเป็นเครื่องมือในการกดดันรัฐบาลไปพร้อม ๆ กันเลย
ซึ่งคุณกันเขาก็ตอบรับทันทีนะ ยินดีครับ บอกว่าทำเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ก็แอบมีข้อสังเกตกลับไปนิดหน่อย
อ๋อ มีเหรอคะ ยังไงคะ
เหมือนส่งสัญญาณกลับไปว่าพร้อมช่วยนะ แต่ขอให้เป็นการทำงานจริง ๆ จังๆ ไม่ใช่แค่เกมการเมือง แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องที่มูลนิธิเขาไปติดกล้องวงจรปิดเองที่ชายแดน หลังจากที่ทีมสสพรรคประชาชน เคยลงไปดูพื้นที่อะไรแบบนั้น
อ๋อค่ะค่ะ เหมือนจะเริ่มดีนะคะ แต่บรรยากาศมันเปลี่ยนเร็วมากเลย กลายเป็นความขัดแย้งที่แบบบานปลายเร็วมาก
ใช่ครับ แป๊บเดียวเองคุณกันก็โพสต์ตั้งคำถามกลับทำนองว่า เอ๊ะทำไมพอเขารับปากแล้ว ทางพรรคประชาชนถึงเงียบไป หรือว่านี่เป็นการปั่นหรือแซะกันแน่ หรือต้องการเบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่น
เหมือนตั้งคำถามถึงความจริงใจของฝั่งสสไอซ์เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับว่าตกลงจะให้ช่วยจริง หรือแค่ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
แล้วจุดนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทางสสไอซ์สวนกลับด้วยข้อมูลที่ โอ้โห เปลี่ยนทิศทางลมไปเลย
ใช่ครับ คือการแชร์ข่าวเรื่องสัญญาจ้างของบริษัทคุณกัน กับกระทรวงเกษตรา
ค่ะ ข่าวจากสำนักข่าวอิสรา เรื่องสัญญา 2 ฉบับ มูลค่ารวมก็ 9.7 ล้านบาท ด้วยวิธีที่เรียกว่าวิธีเฉพาะเจาะจง
ครับ ซึ่งคุณไอซ์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มอีกว่า วิธีนี้เนี่ยถ้ายอดเงินไม่สูงมาก มันเหมือนกับว่าจิ้มเลือกผู้รับเหมาได้เลย
อือหือ
คือแม้จะไม่ได้กล่าวหาตรงๆนะครับว่าทุจริต แต่ก็เป็นการจุดประเด็นเรื่องความโปร่งใสขึ้นมาทันที แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนด้วย
ค่ะ มันยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นเลยนะคะ จากแค่เรื่องสแกมเมอร์กลายเป็นการตรวจสอบตัวบุคคล ตรวจสอบ connection ทางการเมืองไปเลย
ครับผม และพอมีการขุดเรื่องส่วนตัวแบบนี้ แน่นอนว่าอีกฝ่ายก็ไม่พอใจ คุณกันก็เลยออกมาโต้ตอบเรื่องผลกระทบส่วนตัวที่เขาได้รับ
ใช่ค่ะ เห็นโพสต์ตัดพ้อเลยว่าการถูกลากเข้ามาในสนามการเมืองเนี่ยทำให้เขาถูกยกเลิกงานไลฟ์สด เสียรายได้ไป 600,000 กว่าบาท
ครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าตั้งใจจะเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยคนอื่นต่อด้วยนะ เหมือนการชี้ให้เห็นว่าเฮ้ย การเข้ามาเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย มันมีต้นทุนส่วนตัวที่ต้องจ่ายนะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
เข้าใจได้เลยค่ะ แล้วการตอบโต้จากสสไอซ์ก็ตามมาติดๆเลย แถมรอบนี้ดูจะเผ็ดร้อนกว่าเดิมอีกนะคะ มีการเสียดสีด้วย
หนักเลยครับรอบนี้มีทั้งประโยคเหน็บแนมเรื่องความสกปรกของการเมืองที่แบบว่า ให้ไปลองถามคุณธรรมนัสดูสิอะไรแบบนั้น
อือหือ
แล้วก็วิจารณ์ว่าแนวทางแก้ปัญหาชายแดนของคุณกัน อาจจะไม่ตรงจุดหรือเปล่า เพราะหัวใจหลักมันคือแก๊งสแกมเมอร์ที่รัฐบาลไม่กล้าจัดการ ซึ่งก็โยงไปคุณธรรมนัสที่เป็นรมวเกษตรณตอนนั้น แล้วก็ยังขุดเรื่องเก่าๆ ข้อกล่าวหาเก่าๆ ที่คุณธรรมนัสเคยเจอว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวการใหญ่อะไรพวกนี้ด้วย
โห เรียกว่าเป็นการโจมตีที่พุ่งเป้าไปที่คุณธรรมนัสผ่านคุณกันแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะเนี่ย
ชัดเลยครับ
แล้วเรื่องรายได้ 600,000 ที่เสียไปล่ะคะสสไอซ์ว่ายังไงต่อ
คุณไอซ์ก็ไม่ปล่อยครับ จับประเด็นนี้มาเล่นต่อเลย คือแสดงความเสียใจนะ แต่เป็นแบบประชดประชันหน่อย มีไอคอนร้องไห้ด้วย แล้วก็แนะนำให้คุณกันแปะเลขบัญชีขอรับบริจาคเหมือนที่เคยทำ
อ้าว
ครับ เหมือนจะบอกว่าเดี๋ยวก็มีคนโอนให้เองแหละ แล้วก็ตบท้ายด้วยการแสดงความกลัวแบบติดตลกนิดๆว่า กลัวแล้วค่ะ อย่าเอาทัวร์มาลงนะ อะไรแบบนี้ อ้างถึงข่าวลือเรื่องขบวนการทำร้ายร่างกายด้วย
โห จุดนี้เองสินะคะที่สื่อพาดหัวกันใหญ่โตว่า มวยถูกคู่กลายเป็นประเด็นร้อนสุดๆ ไปเลย
ใช่ครับ ไฟลุกเลยตอนนั้น มีครับ มีนักวิเคราะห์มองในมุมนี้เหมือนกัน คืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขามีอิสระในการแสดงความเห็นในการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ แต่มันก็มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่มากๆต่อสังคม
พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
ประมาณนั้นเลยครับ คือคำพูดหรือการกระทำมันมีผลกระทบในวงกว้าง แล้วบางทีก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง หรือถูกมองว่าเป็นสงครามตัวแทนหรือ proxy war โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
การมองว่าเป็น proxy war ก็น่าสนใจนะคะ คือฝ่ายค้านอย่างสสไอซ์ใช้บุคคลที่คนมองว่าใกล้ชิดรัฐบาลอย่างคุณกันเพื่อโจมตีรัฐบาลทางอ้อม
ครับ มันสะท้อนความซับซ้อนของการเมืองยุคนี้เลยที่มันแบ่งขั้วชัดเจนมาก การจะวางตัวเป็นกลางจริง ๆ เนี่ยมันทำได้ยากมากเลยนะครับ
จริงค่ะ ทำให้เราต้องกลับมาดูมุมมองของแต่ละฝ่ายให้ชัดขึ้นนะคะ เริ่มที่คุณกันจอมพลังก่อน เขายืนยันจุดยืนตัวเองยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
คุณกันย้ำตลอดเลยครับว่าเขาเป็นแค่ชาวบ้าน คนธรรมดา ไม่ใช่นักการเมือง และก็ไม่อยากเป็นเครื่องมือของใคร รู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นสนามอารมณ์ หรือกระโถน ให้คนมาระบายใส่อย่างไม่ยุติธรรม
แล้วเรื่องความสัมพันธ์กับคุณธรรมนัสล่ะคะที่เป็นประเด็น
เขาก็ยอมรับนะครับว่ารู้จักกันจริง เป็นพี่เป็นน้อง แต่ไม่ได้สนิทที่สุด ปีนึงเจอกันไม่กี่ครั้งเอง แล้วก็ย้ำด้วยว่าเขารู้จักนักการเมืองทุกพรรคทุกสีเลย ไม่ใช่แค่พรรคเดียว
อ๋อค่ะ แล้วประเด็นเรื่องความโปร่งใสของมูลนิธิล่ะคะ ที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมา
อันนี้เขาชี้แจงเลยครับว่าพร้อมให้ตรวจสอบทุกอย่าง มีเอกสาร มีบัญชี หลักฐานการจ่ายภาษีครบ ยอดใช้จ่ายจะผ่านมาก็เกือบ100 ล้านบาทแล้ว ยืนยันว่าเงินบริจาคทั้งหมด ใช้เพื่อส่วนรวม ไม่ได้เข้ากระเป๋าส่วนตัวแน่ ๆ ตอนไลฟ์สดเขาก็เอาเอกสารบางส่วนมาโชว์ด้วยนะ
ดูเหมือนเขาจะผิดหวังเสียใจแต่ก็ยังมุ่งมั่นทำงานต่อ
ใช่ครับ ดู fail fail หน่อย แต่ก็บอกจะทำงานช่วยเหลือคนต่อไป แล้วก็เรียกร้องให้คนไทยสามัคคีกัน สู้กับศัตรูตัวจริงดีกว่า ซึ่งก็คือพวกแก๊งสแกมเมอร์นี่แหละ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดเชื่อมต่อไปยังมุมมองของฝั่งสสไอซ์และพรรคประชาชนเลยนะคะ เป้าหมายหลักที่เขาต้องการสื่อสารผ่านการเคลื่อนไหวครั้งนี้ จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าดูจากบริบททั้งหมดนะครับ เป้าหมายหลักก็น่าจะเป็นการกดดันรัฐบาล ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นความล่าช้า หรือความไม่มีประสิทธิภาพของรัฐบาล โดยเฉพาะตัวนายกอนุทิน กับรมวธรรมนัสในการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ที่ชายแดน
การดึงคุณกันเข้ามาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์
อาจจะเป็นไปได้ครับ คือใช้เสียงจากนอกสภา แล้วก็ใช้ connection ที่คุณกันถูกมองว่ามีเนี่ยมาสร้างแรงกดดันเพิ่มเติม
แล้วการหยิบยกประเด็นสัญญาจ้างก็เพื่อตอกย้ำคำถามเรื่องความโปร่งใส ความสัมพันธ์ที่อาจจะเอื้อประโยชน์กัน
น่าจะเป็นแบบนั้นครับ แล้วก็ย้ำจุดยืนว่าปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ตัวแก๊งในฝั่งกัมพูชาโน่นที่ต้องจัดการให้ได้
ค่ะ ท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าว เสียดสี อาจจะสะท้อนความไม่เชื่อมั่นในท่าทีเป็นกลางของคุณกัน หรืออาจจะเป็นความพยายามกระตุ้นให้เกิด action ที่จริงจังจากฝั่งรัฐบาลก็ได้นะคะ
ครับ พอเราเห็นภาพความขัดแย้ง เห็นมุมมองของแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ย มันสำคัญมากเลยที่เราต้องดึงตัวเองออกมาจากดราม่ารายวัน แล้วมองไปที่ปัญหาที่เป็นต้นตอจริง
ก็คือวิกฤตแก๊งสแกมเมอร์
ๆ ใช่ครับ ซึ่งปัญหานี้มันร้ายแรง แล้วก็มีโครงสร้างซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมากจริง ๆ ครับ
ร้ายแรงขนาดไหนคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ต้องย้ำเลยครับว่านี่ไม่ใช่แค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ธรรมดาธรรมดาแบบที่เราเคยได้ยินกัน แต่มันเป็นเครือข่ายอาชญากรรมระดับอุตสาหกรรมเลยนะ
อุตสาหกรรม
ครับ มีฐานปฏิบัติการขนาดใหญ่ ที่เขาเรียกว่า criminal compound หรือศูนย์บัญชาการอาชญากรรม กระจายอยู่ในกัมพูชา โดยเฉพาะแถวชายแดนหรือในเขตเศรษฐกิจพิเศษบางแห่ง
โหแล้วรูปแบบการทำงานของพวกเขาก็ได้ยินมาว่าโหดเหี้ยมมากเข้าข่ายค้ามนุษย์เลยทีเดียว
ถูกต้องครับ คือมีการหลอกลวงคนจากหลายประเทศเลยนะ ไทย จีน เวียดนาม เกาหลีใต้มีหมด หลอกให้เขาไปทำงาน พอไปถึงก็ยึดพาสปอร์ต กักขัง ทุบตี ทรมาน บังคับให้ทำงานหลอกลวงคนอื่นต่อ
น่ากลัวมากค่ะ
ครับ ใครขัดขืนก็อาจจะโดนทำร้ายหนักกว่าเดิม หรือถูกขายต่อไปที่อื่นอีก มีรายงานการเสียชีวิตด้วย อย่างกรณีนิสิตเกาหลีใต้ที่ถูกทรมานจนตาย หรือการสูญหายของคนไทย คนชาติอื่น ๆ อีกเยอะมาก นี่มันเป็นวิกฤตด้านสิทธิมนุษยชนที่น่ากังวลมาก ๆ ครับ
ขนาดของปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหนคะ พอจะมีการประเมินตัวเลขเหยื่อไหมคะ
ตัวเลขเป๊ะๆนี่ยากครับ แต่มีการประเมินว่าเฉพาะคนเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อในกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีเป็นพันคน
พันคน
ครับ ส่วนเหยื่อค้ามนุษย์ทั่วโลกที่ถูกบังคับทำงานในลักษณะนี้ ประเมินกันว่าอาจจะสูงถึงหลักแสนคน
หลักแสน โอ้โห นี่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ นี่คือปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติระดับใหญ่จริง ๆ ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลย
มิน่าล่ะคะ มหาอำนาจอย่างสหรัฐ หรืออังกฤษถึงกับต้องออกมาตรการคว่ำบาตรองค์กรบุคคลที่เกี่ยวข้องในกัมพูชาเลย
ใช่ครับ การที่สหรัฐ อังกฤษ คว่ำบาตร Prince Group กับนายเชนจิ ซึ่งเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ที่ถูกมองว่าเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจในกัมพูชาเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า ประชาคมโลกมองว่านี่คือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่จริง ๆ
อาจจะมีอิทธิพลถึงขั้นเป็นรัฐซ้อนรัฐเลย
อาจจะเป็นแบบนั้นได้ในบางพื้นที่ครับ มันเลยจำเป็นต้องใช้มาตรการกดดันระดับสูงเข้ามาจัดการ
สถานการณ์น่ากังวลขนาดนี้ แล้วท่าทีการตอบสนองของรัฐบาลไทยเราเป็นยังไงบ้างคะ เท่าที่เห็นตามข่าว
นายกอนุทินก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่า ไม่ได้หายไปไหนกับปัญหานี้ บอกให้รอดูการทำงาน อ้างว่ามีการตั้งคณะกรรมการแล้ว มอบหมายให้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ซึ่งตอนนั้นเป็นรมวศึกษาธิการเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ก็ดูเหมือนจะยังเลี่ยงๆการตอบคำถามตรงๆ เกี่ยวกับแรงกดดันหรือความร่วมมือระดับนานาชาติอยู่นะครับ
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศก็มีแถลงการออกมาแสดงความยินดีที่สหรัฐอังกฤษออกมาตรการคว่ำบาตรแต่ก็ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวเชิงรุกที่ชัดเจนในระดับเดียวกันกับประเทศอื่นที่เขาโดนหนักๆอย่างเกาหลีใต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก เพราะในวันเดียวกันเลยนะ วันที่เกิดดราม่าไอซ์กันเนี่ย 16 ตุลาคม ทางเกาหลีใต้เขามีการเคลื่อนไหวที่แตกต่าง แล้วก็เป็นรูปธรรมมาก ๆ ในการแก้ปัญหานี้
เอ้าเหรอคะ เกาหลีใต้เขาทำอะไรบ้างคะวันนั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
โห การดำเนินการของเกาหลีใต้วันนั้นนะครับ ต้องบอกว่า รวดเร็วมาก เป็นระบบ แล้วก็ใช้การทูตระดับสูงเข้ากดดันโดยตรงเลย
ไม่ใช่แค่แถลงข่าว
ไม่ใช่เลยครับ เขาตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจหรือ Task Force ขึ้นมาเลยนะ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากหลายกระทรวงสำคัญ ทั้งต่างประเทศ ตำรวจ ยุติธรรม หน่วยข่าวกรอง แล้วส่งทีมนี้นำโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ บินด่วนไปพบกับนายกฮุนมาเนตของกัมพูชาถึงที่เลย
โอ้โห บินไปคุยกับผู้นำสูงสุดเลยแล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ทันทีเลยครับ นายกฮุนแมนเน็ตแสดงความเสียใจเรื่องนิสิตเกาหลีที่เสียชีวิต รับปากว่าจะยกระดับการปราบปรามแก๊งพวกนี้อย่างจริงจัง และที่สำคัญสุดคือ ตกลงตั้งคณะทำงานร่วมหรือ Joint Task Force ระหว่างเกาหลีใต้กับกัมพูชา เพื่อประสานงานปราบแก๊งสแกมเมอร์โดยเฉพาะเลย
แล้วเรื่องการช่วยเหลือคนล่ะคะ
ได้ครับ ในการเจรจาครั้งนั้นสามารถช่วยพลเมืองเกาหลีใต้ที่ถูกกักขังออกมาได้กว่า 60 คนเลยทีเดียว
โห ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ได้ผลลัพธ์เป็นรูปธรรมเร็วมากเลยนะคะ มีมาตรการกดดันอื่นๆอีกไหมคะที่เกาหลีใต้เขาใช้
มีครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งกร้าวเลย แสดงว่าเอาจริงมาก คือเกาหลีใต้ประกาศยกระดับการเตือนภัยการเดินทางในพื้นที่เสี่ยงของกัมพูชา อย่างปอยเป็ด บาเวต ขึ้นสู่ระดับสูงสุดเลย คือ Code Black หรือสีดำ
Code Black นี่คือยังไงคะ
หมายถึงแนะนำให้ออกจากพื้นที่ทันทีครับ แล้วก็สั่งห้ามพลเมืองเดินเข้าไปใหม่เลย ใครฝ่าฝืนนี่ถือว่าผิดกฎหมายเกาหลีใต้ด้วยนะ
โอ้โห แรงมาก เหมือนการเป็นส่งสัญญาณกดดันทางเศรษฐกิจทางการทูตไปในตัวเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ พอทางกัมพูชามีท่าทีกังวลเรื่องผลกระทบต่อการท่องเที่ยว การลงทุน รัฐมนตรีช่วยของเกาหลีใต้ก็ตอบกลับชัดเจนเลยว่า มาตรการนี้จำเป็น หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ก็จะคงระดับเตือนภัยนี้ไว้
ชัดเจนไม่ประนีประนอมเลยนะคะ เพื่อปกป้องพลเมืองตัวเอง
ครับ นี่คือการใช้เครื่องมือทางการทูตเศรษฐกิจกดดันอย่างตรงไปตรงมาจริง ๆ
บทเรียนจากเกาหลีใต้นี่ชัดเจนมากเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงการบูรณาการศักยภาพของรัฐอย่างเต็มที่เลย ทั้งการทูตระดับสูง ข่าวกรอง กฎหมาย มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามข้ามชาติที่มันซับซ้อนแบบนี้
ซึ่งก็อดไม่ได้จริง ๆ ครับ ที่จะทำให้เกิดคำถามย้อนกลับมาที่แนวทางของไทยเรา ว่าการดำเนินงานของเราตอนนี้มันเพียงพอแล้วหรือยัง เราเห็นการทำงานเหมือนจะแยกส่วนกันอยู่นะครับ การเมืองมันโซเชียล การป้องกันปัญหาที่ชายแดนภาคพื้นดิน แต่ยังขาดการบูรณาการในระดับนโยบาย การทูตระหว่างประเทศที่มันเข้มข้นเหมือนที่เกาหลีใต้เขาทำ
ค่ะพอเราประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่วิวาทะออนไลน์ การเมืองภายในไปจนถึงวิกฤตอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็แนวทางการรับมือของรัฐ ทั้งของไทยเราแล้วก็ต่างประเทศ เราพอจะสังเคราะห์ประเด็นสำคัญอะไรจากเรื่องนี้ได้บ้างคะ
ผมคิดว่ามีประเด็นสำคัญที่เราน่าจะเก็บไปคิดต่อได้สัก 4-5 เรื่องนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องรอยร้าวและความไม่ไว้วางใจกันภายใน คือวิวาทะเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า แม้เราจะเผชิญภัยคุกคามจากข้างนอกเหมือนกันนะ แต่ข้างในเราเองเนี่ยยังขาดเอกภาพ ขาดความเชื่อมั่นในการทำงานร่วมกันอยู่
ค่ะ 2 คือการต้องไม่ลืมว่าศัตรูที่แท้จริงคือใครกันแน่ ปัญหาหลักจริง ๆ มันคือเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีโครงสร้างซับซ้อน มีอำนาจมหาศาล ไม่ใช่ความขัดแย้งส่วนตัวหรือการเมืองภายในประเทศของเราเอง
ใช่ครับ 3 คือ แนวทางการรับมือที่ยังดูแยกส่วนของไทยเรา เราเห็นการเคลื่อนไหวในแต่ละด้านนะ แต่ยังไม่เห็นภาพการบูรณาการกลยุทธ์ที่มันชัดเจน ทั้งทางการทูตกฎหมาย การปฏิบัติการเหมือนอย่างที่เกาหลีใต้เขาแสดงให้เห็น
และ 4 ก็คือบทเรียนราคาแพงจากเพื่อนบ้าน กรณีของเกาหลีใต้นี่เป็นโมเดลที่น่าศึกษามากๆเลยนะคะ ในการจัดการวิกฤตข้ามชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งไทยเราก็อาจจะนำมาปรับใช้เพื่อยกระดับการรับมือของเราได้
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันชี้เห็นว่า เรื่องราวของไอซ์กันเนี่ย มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งจริง ๆ ของปัญหาที่มันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก มันไม่ใช่แค่ดราม่าออนไลน์ แต่มันเป็นกระจกสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้าง การเมืองเรื่องความมั่นคง แล้วก็ภัยคุกคามร้ายแรง ที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนจริง
เรื่องนี้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อจริง ๆ นะคะ
ๆ ครับ คำถามนั้นก็คือว่า นอกเหนือจากวิกฤตที่ชายแดน แล้วก็ดราม่าที่มันปะทุขึ้นมาเนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันกำลังบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับภูมิต้านทาน หรือความพร้อมของประเทศไทย ในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ ที่มันผสมปนเปกันหมดทั้ง อาชญากรรม ความมั่นคง การเมือง เทคโนโลยี
เราจะสามารถก้าวข้ามความขัดแย้งภายใน ความไม่ไว้วางใจ การเมืองที่เน้นแต่ภาพลักษณ์ หรือการตอบโต้กันรายวัน เพื่อผนึกกำลังรับมือกับความท้าทายที่ซับซ้อนเหล่านี้ อย่างมีเอกภาพและประสิทธิภาพได้จริงหรือไม่
นั่นแหละครับ คือคำถามใหญ่ที่สังคมไทยเราคงต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปครับ